พุ่งจิ้มไปพุ่งผ่าน creep พุ่งเข้าไปหา TF แล้วก็ ulti หนึ่งทีเก็บ kill มานะ stack แต่ก็จิ้มไม่โดนหน้าแตกเลยแล้วเก็บกาลิโอมาได้เป็น quad kill นะครับนะ ก็เลยอดได้ไปนะสำหรับเพนต้า สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาเล่นยาสุโอะกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่อัดมานะ ซึ่งเราได้ยาสุโอะ quadra kill กันเลยทีเดียวนะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่ายาสุโอะตัวนี้มันโหดขนาดไหนนะ เราเจอกับดาเรียสนะ กดยับเหมือนกันเลย เหมือนเดิมเลยนะ เหมือนคลิปที่แล้วก็ดาเรียสนะที่เล่นยาสุโอะเนี่ย กดยับยับไปครับ set item เราก็ประมาณเดิมนะ แต่ว่าเราอยากออกเป็น Statikk Shiv มากกว่านะ มากกว่าที่จะเป็น Phantom นะ ก็จัดไปครับ โอ้เป่าเพลงเพราะจริงๆเลยนะยาสุโอะ ไปครับ เรามา
Will not forget who I am.
เจอดาเลียสกันอีกแล้วนะ เหมือนหลาย คลิปที่เล่นยาสุโอะแล้วเจอดาเลียสบ่อยๆเลยนะ
Kill me.
เราก็โดนตีไปก่อน1เม็ดนะ แล้วก็พยายามตีเขาสวนคืน หลบไม่ให้เขาได้เก็บ stack เยอะนะ แล้วก็ ignite ไปครับ เขาก็ปั่นไปครับ แต่ว่าปั่นไม่โดนขอบนะ แล้วก็ติด ignite ตายไปนะ เราก็เกือบตายเหมือนกันนะ แต่ว่า
May the blade never get
ก็ยังโอเคอยู่ครับ แล้วก็ไม่ต้องพยายามดัน
I alone decide my fate.
creep มากนะ เวลาเขามา อย่างเงี้ยเราก็แค่พยายามที่จะลัด creep
I will not forget who I am.
แล้วก็ จิ้มเพื่อที่จะเก็บ stack ได้ลมนะ และนี่ตอนเขามาเราก็จิ้มเขาแทนนะจิ้มเขาแทน พุ่งไปจิ้ม พยายามที่จะตอดเขาไปเรื่อยๆนะ เพราะว่าตอนนี้เราเลือดน้อยกว่าเขา เพราะฉะนั้นเราต้องตอดเขา เราก็กลับไปกินผลไม้นะ เพิ่มพลังกันซะหน่อยนะ
I will not die dishonored.
ฟิว อันนี้เราต้องพยายามกดเขานะ แต่เขาก็ดึงเราไปนะ พยายามลัด creep นะ เพราะว่ารู้สึกอยากได้
I will not forget who I am.
creep มาก ไม่รู้ทำไม แล้วก็พยายามหนีออกมานะ อย่าให้โดนตีอีก ไม่งั้นเราจะติดเลือดยาวๆ แล้วก็โคตรเจ็บไปเลย และเลนกาเขาก็ซุ่มอยู่นะ เราก็พยายามเดินนะ เหมือนกับไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่ตรงนั้น ก็ให้เขายืนแบบรอไปเรื่อยๆนะ
Just looking for a road home.
แบบเหมือนเราไม่เห็น ก็พยายามไป แล้วก็ เราก็ดู เอ๊ะอยู่ตรงนั้นมันตัวอะไรนะ <laughs> แล้วเขาก็เดินออกมานะ creep เข้านะ เราก็พยายามลัด creep ไปนะ หน้าที่ของเราก็
Blade never gets enough.
คือลัด creep โอ้แล้วเราก็เหมือนจะ level up ก่อนเขานะ ได้ ulti ก่อน อย่างนี้เราน่าจะพอที่จะสู้เขาได้นะ นี่ดาเรียสมาแล้วก็เก็บลมไว้ครับ พอเก็บลงได้แล้วใช่ไหม และพยายามทำเบเบนะ แต่ก็ทำวืดไปนะ แต่ก็อย่างน้อยก็ยกโดนอ่ะ ได้ ulti อ่ะ แล้วก็พยายามตีเขาไปนะ เพราะเราได้ ulti นี่เราจะแรงมากเลยนะ พอได้เจาะเกราะได้อะไร ก็เก็บเขามาได้นะ สุดยอดไปเลย
I will follow this path until the end.
จะทำเบเบทำไม่ติดเฉยเลย เสียใจว่ะ ได้ Statikk แล้วนะ เดี๋ยวเรากลับบ้านไปออกกันครับ เวลาอยู่เลนนะ เราก็พยายามที่จะสับ creep นะ แล้วก็สับให้โดนเขาด้วยจิ้มจิ้มให้โดนเขา จิ้มให้โดน creep แล้วก็พยายามที่จะตอดเขาไปเรื่อยๆนะ แต่เขาเหมือนจะอยากบวกว่ะ ฟิวอันนี้เราก็ปาไปก็วืดไปนะแล้วก็โดนเขาดูดเลือดไปเต็มที่ แต่ก็เหมือนจะอยากบวกนะแต่ว่าเขาก็ได้เก็บครบ stack ก่อนนะแล้วก็ทุบเราตายไป ก็เสียดายไปครับ และดาเลียสนะเหมือนจะไปหาเรื่องกับฟิตเลนเราเลนกลางเรานะก็โดนกินไปครับโดนปลากินไป และดาเลียสก็ไม่อยู่ใช่ไหมเราก็ได้ตีป้อมไปนะแล้วก็เก็บตังค์ไปคนเดียวอิ่มๆไปเลย ก็ถือว่าเราน่าจะนำเขาไปเยอะนะตังค์อะ ปาไปครับโดนก็บวกเลยครับโดนก็บวก และเราก็โคตรแรงเลยครับตอนนี้เราได้ ulti ด้วยนะ เราก็พยายามปาไปนะแต่เขาก็หลบไปได้นะพยายามดึงเราไปฆ่านะแต่ก็รอดมาได้ และนี่ครับโอ้โหมาเลย TF เราก็ปาลมไปนะพยายามอยู่แถวลมไปนะเพื่อที่จะไม่โดนสตันนะแต่ก็เก็บมาได้นะแล้วเขาก็ เอาเพื่อนมาเยอะเลย ก็ได้ตายไปนะแล้วเราต่อไปชิ้นต่อไปแน่นอนครับ IE เพื่อที่จะได้คลิแรงๆนะ ลูเซียนอยู่อ่ะ นี่เห็นปะ เวลาเราทิมแล้วมี Statikk Shiv นี่มันโคตรดีเลยนะโคตรแรงด้วย ฟิว ได้ลมครับพยายามปาโดนฟิวก็ไม่โดนนะ แล้วก็เหมือนจะมีไฟตรงกลางป่ากลางน้ำนะ เราก็เดินไปครับเจอดาเลียสครับดาเลียสก็พยายามโยกเราหลบ และเขาก็ได้หายไปนะก็เลยไม่มีไฟเกิดขึ้นแต่ว่า มีเลนก้านี่สิโอ้โหเรียบร้อยครับเพื่อนเราโดนเลนก้าโดนไปแล้ว ก็ได้ตายไปนะสำหรับคามิล แต่ก็ได้ป้อมมานะแลกกันไป แต่นี่นะครับเหมือนฟิตจะโดนนะเราก็เลยต้องไปช่วยเพื่อนนะแต่ว่าฟิตก็เราก็โหดอยู่ แล้วก็พยายามหามุมเพื่อปาลมให้โดนลูเซียนฟิวแต่ก็โดนนิดนึงนะ แล้วก็ถอยมานะแล้วก็ได้เกราะจากเพื่อนมาเราก็เลยรอดมาได้นะ ขอบคุณเซนน่ามากเลยนะครับสำหรับเกราะอันนี้ แล้วก็พยายามที่จะปาช่วยเพื่อนนะแต่ว่าโอ้โหเสี่ยงตายจริงๆเลยเรา
Gets any
แล้วก็ดูครับ เพื่อนมันน่าเอาจริงๆเรามีลมอยู่นะก็เลยพอที่จะบวกได้แล้วก็เก็บมาได้นะ1 kill แล้วก็เซนน่าให้เซนน่าไป1 kill นะเราได้ shutdown ลูเซียนเลยนะ ได้เอ็ดด้วยสวยงามครับและเหมือนเลนก้าจะเอาเรานะเราก็เลยเก็บลมเตรียมเป่าเขาตอนโดดแต่ก็ช้าไปหน่อยนะแต่ก็เพื่อนเราก็ save มาได้นะแล้วเราก็แฟดหนีออกมาทัน แต่เลนก้าก็ได้รอดไปนะและเก็บเพื่อนเราไป2คนแทนน่าเศร้าใจจริงๆมาครับได้ IE และ เราจะได้โคตรแรงกันเลยทีเดียว และเหมือนเขาจะเอามังกรนะก็เลยเรียกเพื่อนมาครับเรียกพวกมาลุมตีเขา อย่างนี้เราก็เลยเก็บ stack ไปนะเพื่อที่จะเตรียมพุ่งที่ไปพุ่งผ่านยีพุ่งเข้าไปหา TF แล้วก็ ulti เก็บ kill มานะ แล้วก็กลางลมครับกันไป แล้วก็พยายามเก็บเขาไปอีกได้ไปอีกหนึ่งครับแล้วก็ลูเซียนเก็บมาอีกหนึ่งนะแล้วก็พยายามจะพุ่งผ่านคีบนะเอาเท่ซะหน่อยแล้วก็ จิ้มเก็บ stack แต่ก็จิ้มไม่โดนหน้าแตกเลยแล้วก็เก็บกาลิโอมาได้เป็น quad kill นะครับ quadra kill สุดยอดไปเลยครับจังหวะดีมากเลยนะเมื่อกี้ แล้วเราก็เดินเดินอยู่นะ ไปเอาเลสเขานะ และก็ได้เจอกับ TF นะ ซึ่งที่น่าจะได้เป็น Penta นะ แต่ว่า
Forget who I am.
เวลามันเลยไปนิดนึงนะ ก็เลยอดได้ไปนะสำหรับ Penta ก็ได้ Legendary ไปนะครับ เขาพยายามเก็บไพ่ใช่ไหมหยิบไพ่แต่ว่าหยิบช้าไปนะ หยิบไม่ได้สักที เราพยายามโยกหลบกับลมเราด้วย แล้วก็นี่ไปครับ บวกเราก็บวก แล้วก็ได้ตายไปนะ เพราะว่า CC หนาเกินไป โดน shutdown ไปครับ แล้วก็ออก Blade of the Ruined King เป็นชิ้นต่อไปนะ โอ้เจอดาเลียสครับ ปิ้วโอ้โหไม่โดนเลย ไม่เฉียดเลย โอ้โหเขาพุ่งมาครับ แล้วก็ดึงเราไปเราก็พยายามหนีออกมานะจิ้มไปก่อนอีกทีหนึ่งนะเอ็นก้าโดดมาครับ พยายามปาแล้วก็ยกไปครับจิ้มเรียบร้อยครับ1 kill แล้วก็พยายามหนีออกมานะ แล้วก็เก็บดาเลียสมาได้ด้วย สวยงามทีเดียวล่ะ แล้วก็พยายามไปเก็บอีกหนึ่งตัวก็โดนถอนไป แต่ก็ได้ตีมานะ1ทีก็เลย triple kill ไปครับ TF เราก็เก็บได้นะ หรือว่าการให้เพื่อนก็ได้ แต่ว่าเราก็ไม่ถึงนะ ก็ให้เพื่อนได้ kill ไปนะ ไปเลยพายุของฉัน เราได้ GA แล้วนะเนี่ย ลูเซียนเหมือนจะมาตีเราก็กางลมให้เพื่อนก็ได้นะ แล้วก็ขึ้นบ้านไม่ไหวนะ แล้วเขาก็กำลังเกิดก็เลยต้องหนีกลับมานะ เจอกันครับ ไปครับ ได้ GA แล้วต่อไปเป็นดูดเลือดอีกอันหนึ่งนะ เพื่อที่จะทำให้เราได้ดูดเลือดโคตรเยอะๆ แล้วจะได้ยืนนานๆนะ เพื่อนเราก็บวกไป เกือบได้กาลิโอก็ได้มาแล้วครับกาลิโอ แล้วก็ลูเซียนนี่มันโหวิ่งยิงอย่างกับอะไรเลย แล้วก็ดาเลียสครับ ดาเลียสเขาพุ่งมา ก็ขอหน่อยดิดาเลียส ulti ไปครับ พยายามกลางลงกัน การไปครับ แล้วก็เจ็บ แต่ก็ยก แล้วก็ GA เกิดมาทำอะไรต่อ วิ่งไปครับ พุ่งโดน Q ได้ไหม Q ได้หรือไม่ อีกนิดเดียว โอ้โห Q ไม่ได้ครับสำหรับยาสุโอะเรา ก็เสียดายไปนะเมื่อกี้ เกือบแล้วอีกนิดเดียวเองนะจังหวะนี้เขาก็ไฟอยู่นะ เราก็เก็บ stack มาจากหมาป่านะเพื่อที่จะกางลงเห็นหน้าตีครับ แล้วเราก็ปาไปโดนกาลิโอนะ แต่ว่าดาเลียสอีกนิดเดียวก็เลยแปดเข้าไปนะ เก็บมาได้ แล้วก็พยายามหามุมครับ มันน่าเอาซะเหลือเกิน แต่ว่ามันพุ่งตามไม่ทันนะ แล้วก็กางลมไปครับ โดน2ตัวครับ แต่ว่ายกได้แค่ตัวเดียวนะ เสียดายเหมือนกัน แล้วก็โดน CC ไปนะ ลูเซียนเหลืออีกนิดเดียวแท้ๆกาลิโอด้วยนะ ก็น่าเสียดายไปนะคามิวบอกเพิ่งหัดเล่นนะ ก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าตอนนี้เราก็แค่พยายามฝึกเล่นยาโซฝึกเล่นหลายๆตัวนะ ใน normal ก็ไม่เป็นไรครับ ในธรรมดา นี่คามิวครับ คามิว โอ้โห ขัดอย่างสวยงาม แล้วก็ไม่ได้ไปนะ อันติจริงก็เฉียดไปนิดเดียวแท้ๆ โอ้น่า
I will follow this path until
เสียดาย เขาได้บารอนไปแล้ว
Just looking for a road.
เราก็ ได้ดูดเลือดใหญ่แล้วครับชิ้นสุดท้ายของเรามาดูกัน ว่าจะไหวไหมเนี่ยโอ้โหอยากกินเพื่อนผมอยากกินเพื่อนผมเข้าใจไหมเลนก้าเลนก้ามา เรียบร้อยไปก่อนครับหนึ่งตัว ฟิวสวยงามอุ้ย TF เรียบร้อยครับมิวครอบไปสวยงามนะแล้วก็เก็บมาได้นะอีกหนึ่งตัว ไม่เร็วไม่เร็ว เอาละเราพยายามที่จะดันนะแล้วก็โอ้โหกาลิโอมามันจะเห็นลูเซียนด้วยนะ โอ้นี่เราโดนล้อมเหมือนเหรอ แล้วก็พยายามเก็บ stack ไว้นะเพราะว่าเพื่อนก็มาหาเหมือนกัน พยายามพุ่งไปครับแล้วก็พยายามเบเบนะแต่ก็พลาดอีกแล้วอะสำหรับครั้งนี้แล้วก็พยายามดูดเลือดนะเพื่อที่จะไม่ให้ DA เกิด เดินกลับไปแล้วแล้วก็เพื่อนเราก็โดนเรียบร้อยครับโดนบวกเต็มที่ แต่ไม่ควรบวกแล้วเพื่อนหนีอย่างด่วนๆด่วนๆและด่วนๆก็น่าจะเรียบร้อย
I will follow
เรียบร้อยอีกหนึ่ง น่าจะเรียบร้อยนะตานี้เราคนเดียวไม่น่ากันไหวนะ ซิกี้ ปาไปครับให้ใครตี แล้วเราก็โดนตีไปอีกหน่อย พยายามยกพยายามบวกแต่ก็ไม่ไหวนะเลือดโลเกิน GG แล้วแหละสำหรับเกมนี้ยาสุโอะ19 kill เลยนะสำหรับเกมนี้ และได้ quadra kill เกือบที่จะ penta ด้วยล่ะ แล้วก็ไล่เก็บเขาอย่างสวยงามนะสำหรับเกมนี้ก็เป็นแนวทางในการเล่นยาสุโอะเยกันนะ ลิ้นเป็นอะไรเนี่ย ครับก็จะประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้ยาสุโอะถึงจะแพ้แต่ก็เป็นเกมที่ดีนะ ดีหลายๆช็อตเลยก็เอาไปดูแล้วก็ไปใช้กันได้นะสำหรับการเล่นยาสุโอะนะสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะถ้าชอบก็กดไลค์กดติดตามกันให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าโอ้โหดูลูเซียนเขาดิ บ๊ายบายครับเจอกัน